ป้าคะ กลับบ้านกันเถอะ ฉันไม่อยากจะอยู่ต่ออีก มันอึดอัดมากเลย
ฉันไม่อยากจะอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเราออกไปตอนนี้พวกลูตราเสียใจแน่ซาร่าก็ไม่มางานด้วยนะปีตาเองก็ด้วยไม่รู้ว่าชิสตี้หายไปไหนอีกให้งานจบก่อนแล้วเราค่อยไปก็ได้แบบนั้นถึงจะดูมีมารยาทนะ แบบนี้เนี่ยมันดีกว่านะจันกี
โอเคค่ะ
พี่ตามาช่วยแม่พี่ตาช่วยแม่จากพวกโจรนั่นแล้วหลังจากนั้นคนของเชอรีนก็ฟาดหัวพี่ตาจนพี่ตาสลบแล้วก็เลือดไหลมากเลยด้วยล่ะพี่ตาต้องได้รับเลือดนะ พี่ตากำลังตกอยู่ในอันตรายเธอต้องการเลือด
เอออะไรนะ
ไปบริจาคซะนะ ไปซะไปช่วยชีวิตพี่ตาก่อน
ตอนนี้ไม่ใช่แค่ช่วยบ้านลูตราแล้ว มันไม่ใช่แค่นั้น เชอรินพยายามจะฆ่าคนที่เรารัก พยายามจะฆ่าครอบครัวของเราที่มีความหมายกับเรามากที่สุดเลยอะ ไม่แน่นะเชอรินอาจจะลืมนะว่า คนในบ้านออโรรามีคนหนึ่งที่บ้าที่สุดอยู่ด้วยนะเชอริน จะคอยดูเธอนะนางชาติชั่ว ฉันจะทำให้ปีตากับแม่ จะต้องปลอดภัยให้ได้ซะก่อนแล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นคอยดูนะคอยดูก็แล้วกัน ว่าฉันจะทำอะไรต่อไป ริชาร์ดแกชนะเกมนี้แล้วแกจะได้ครองเหนือเชอรีเลยล่ะ
โอ้ไม่ไม่ค่ะพิธียังไม่จบเลยนะคะยังเหลืออีกพิธีหนึ่งด้วย
ฮะ ไม่ไม่จบแล้วก็คือจบไปสิ
ไม่ค่ะเออเราต้องได้โอกาสอีกครั้งสิคะจะได้ตัดสินว่าใครชนะกันแน่นะคะ
ไม่ได้จบแล้วก็คือจบ
โอ้แต่ว่าเออไม่ค่ะแม่ขออีกรอบเถอะนะคะ
ไม่เอากฎก็คือกฎแล้วแพ้แล้วจะมาขอโอกาสบ้าอะไรกันล่ะเนี่ยฮะอืม ริชาฟังนะย่าเนี่ยให้แม่แต่งงานน่ะย่าชนะแล้วตอนพอแกแต่งงานเนี่ยแม่น่ะก็เป็นคนชนะด้วยล่ะจ้า
คุณแม่โกหก
นี่มันคือความจริงนะมันเป็นเรื่องจริงเลยล่ะ คนที่ชนะจะได้เป็นต่อแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผู้ชายในบ้านของเราเนี่ยชนะแบบนี้
แม่คะแม่ทำตัวแบบนี้ทำอย่างกับว่ามันเป็นของจริงอย่างนั้นแหละ ใจเย็นค่ะแม่ก็แค่เกมแค่นั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยฮะไม่เป็นไรหรอกนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ใช่เรื่องใหญ่งั้นเหรองั้นก็ดูหน้าแกสิแกนั่นแหละที่ชวนตีนะ พิธีนี้ทำให้เมียนะคุมผัวได้ตลอดชีวิตไปจนวันตายพิธีนี้สำคัญสิแม่ก็เลยอินเป็นพิเศษเนี่ยถ้าเราพลาดไปเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่มีทางกลับมาเล่นใหม่ได้แล้วแล้วถ้าเจ้าบ่าวแพ้เนี่ยเขาจะมีเมียใหม่ได้ยังไงกันล่ะเนอะ เออเออเออฉันฉันพูดมากไปเหรอเออเออโทษทีนะพูดสนุกปากเกินไปหน่อยนะเออ
แม่คะ
เออเออเชอรีนนี่อย่าห่วงมากนะมาเดี๋ยวให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งมาเล่นเกมเร็วแกต้องชนะ เพราะว่าหลายยุคแล้วที่ผู้หญิงเนี่ยชนะพิธีนี้ในบ้านของเรายังไงล่ะเชอรีนอ่ะมาเล่นกันเร็วเข้ามามามา
เออย่าคะ ขอโทษจริงๆนะคะ หนูต้องออกจากงานไปก่อนสักพักหนึ่ง
อ่าไม่เป็นไร
คือว่าป้าโทรมานะคะ ตอนที่คุยกับป้าหนูนึกได้ว่าต้องไปวัดประจำตระกูลของเราเออไปทำพิธีที่นั่นด้วยแล้วถ้าหนูไม่ได้ทำที่นั่นหนูกับริชับเนี่ยก็คงจะไม่มีความสุขนะคะ ฉะนั้นแล้วหนูคงต้องไปจริงๆนะคะ
วัดประจำตระกูลบ้าอะไรกัน ป้าเองก็ไม่ได้โทรมาด้วย แล้วเชอรีนจะไปไหนกันนะ ไอ้นั่นเรียกเชอรีนไปที่ไหนกัน คุยแล้วก็อารมณ์เสียทันทีด้วย ตอนนี้พริตวีเองก็อยู่ แล้วใครโทรมาหาเชอรีนนะ หลังจากที่คุยแล้วเชอรีนก็น่าเสียทันทีเลย เชอรีนจ้ามันดึกมากแล้วนะลูก เราค่อยไปพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ไม่แม่หนูต้องไปตอนนี้ค่ะแล้วก็วันนี้ด้วย ย่าคะหนูสาบานว่าจะแต่งงานกับริชับแล้วนะคะ หนูจะต้องไปที่วัดนั่นไปทำพิธีไม่งั้นมันก็จะไม่จบ หนูจะต้องไปวันนี้เลยล่ะค่ะ เออใช่เออหนูขอพระเอาไว้ว่าให้ได้แต่งงานกับริชับเขานะคะคือที่จริงแล้วปีตาพยายามจะยกเลิกงานแต่งงานของหนูกับริชับตั้งหลายต่อหลายครั้งแล้วทุกคน ทุกคนก็ไม่รู้คิดว่าปีตาเป็นคนจิตใจดีแต่ไม่รู้ว่าเย็นท่านน่ะ กำลังปั่นหัวทุกคนอยู่นะคะ แต่ว่าหนูกลัวนะ แต่ฟังนะคะพระเจ้าเข้าข้างความจริงเสมอหนูได้แต่งงานแล้วล่ะ หนูหนูจะต้องไปแก้บนด้วยนะคะคือว่า หนูสาบานเอาไว้ว่าถ้าได้แต่งงานเนี่ย หนูจะไปทำพิธีนะคะหนูสาบานเอาไว้แบบนั้น
เชอรีน เธอมาว่าปีตาแบบนั้นได้ยังไงเธอนิสัยไม่ดีปีตาไม่ใช่คนแบบนั้น
ป้าจันกีคะขอโทษที่ต้องทำร้ายจิตใจนะคะ แต่ว่านี่มันคือความจริง แม่ห้ามไม่ให้หนูไปที่วัดนั่นอีก หนูเลยจะบอกว่าหนูไปบนเอาไว้ที่นั่น ขอแล้วนะคะย่านะคะย่าได้โปรดละ นะคะย่า ป้าคารีน่าคะ หนูไปวัดหน่อยนะคะ
เอาสิจ้าเชอรีนไปเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ปีตาทำแบบนี้กับฉันทำไมนะ ทำไมล่ะ ทำไมเธอต้องหักหลังฉัน ฉันเชื่อใจเธอยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น เชื่อใจเธอยิ่งกว่าทุกคน ฉันบอกทุกอย่างที่ฉันคิดกับเธอคนเดียวนะ ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้ เธอทำแบบนี้ทำไมปีตา ทำไมต้องทำกับฉันแบบนี้ด้วย ทำไมปีตา ปีตา
ปีตาได้สติแล้ว คุณหมอคะ
ฉันผิดเองล่ะ ฉันเป็นคนผิดเอง ฉันผิดที่เชื่อใจปีตา ฉันให้ความสำคัญกับเธอมากกว่าใครทั้งหมด แล้วเธอล่ะปีตา เธอทำอะไร เธอหักหลังฉันเหรอ ทำไมถึงทำแบบนี้ เธอหักหลังฉันทำไมปีตา
นี่พยาบาลรีบให้ยาระงับประสาทเธอเร็วเข้าเธอดูตึงเครียดมากเธอต้องไม่รู้แน่ๆเลยว่าแม่ของเธออยู่ที่นี่ด้วยเธอคงจะอยากช่วยแม่เธอแน่ๆเลยแบบนี้เนี่ย ตอนนี้เธอคงเจ็บปวดมาก
คุณหมอคะ ฉันว่าปีตากำลังคิดถึงคนที่พยายามที่จะฆ่าเธออยู่แน่ๆเลยล่ะค่ะ
ทำไมยังไม่มาอีกนะ เพราะเป็นเจ้าหายไปไหนเนี่ย โทรไปเช็คดูหน่อยดีกว่า อืม นี่คุณนายมาในชุดนี้ได้ยังไงในชุดเจ้าสาวเนี่ยนะ
ฉันบอกแล้วไงให้จับตาดูนางซาร่าให้ดีฉันโทรไปบอกแล้ว ว่าให้ฆ่ามันซะฉันให้ปืนไปแล้วด้วยแล้วทำไมฮะ การฆ่านี่มันยากนักเหรอมันยากมากมายขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือผมยิงไปแล้วแต่ว่ามันหลบได้ผมคงจะฆ่าไปแล้ว ถ้าคนของผมมันไม่กระจอกแบบนี้ปีตาฉลาดมากเลยผมเลยเอาของฟาดหัวไปจนสลบไปแล้วแต่ว่าตำรวจก็ไปถึงที่นั่นก่อน
หุบปากไปเลย ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาฟังข้ออ้างหรอกนะ ฉันมาเพื่อจะสั่งงานสองคนนั้นน่ะอยู่ข้างในใช่ไหม มันอยู่ข้างในใช่ไหมล่ะ
อ่ะใช่พวกนั้นอยู่ข้างใน
เอาละ ชิสตี้ ชิสตี้มัน มันอยู่ข้างในด้วยไหม ชิสตี้ไม่อยู่ในบ้านนูตรานี่
ชิสตี้เหรอยังไม่เห็นนะครับผมยืนยันไม่ได้หรอก
โอ้พระเจ้า ฉันน่าจะมีรูปของชิสตี้อยู่นะ นี่ไง
ฮะ
เห็นนี่บ้างไหม
เห็นครับเห็นใช่คนนี้เลย
ตรงไหน
ตอนผมเข้าไปข้างในเพื่อไปจับตาดูซาร่า ใหญ่นี่กำลังบริจาคเลือดอยู่ไม่แน่อาจจะบริจาคเลือดให้ปีตาก็ได้นะครับ ซาร่าน่ะโดนย้ายไปที่ห้องอื่นแล้ว
ชิสตี้เป็นน้องสาวน้องสาวของนางปีตาและก่อนที่ปีตาจะหายดีเราจะต้องจัดการซาร่ากับชิสตี้ก่อนเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมแล้วถ้าพวกนั้นเห็นฉันล่ะก็ พวกนั้นเนี่ย มันจะต้องโวยวายแน่นอน แล้วถ้าหากพวกนั้นโวยวายฉันบอกเลยนะว่าความต้องแตกแน่นอนแล้วถ้าอย่างนั้นนะ ฉันไม่มีทางทำตามเป้าหมายได้อย่างแน่นอนเลยล่ะไปซะ ไปจัดการทุกคนซะอ้อและอีกอย่าง จะให้คนเห็นฉันไม่ได้เป็นอันขาดเลย
ไม่ต้องห่วงครับ คนของผมอยู่ข้างในแล้วพวกมันจะบอกเองว่าห้องซาร่าอยู่ไหนผมจะจัดการเองนะครับ
ทันทีที่เธอทำให้พวกมันหมดสติฉันจะไปห้องของนางปีตา นางปีตาเป็นภาระของในชีวิตฉันมากเลย ฉันจะได้เป็นสะใภ้ของบ้านลูตราแล้วเพื่อที่จะครองพวกลูตราฉันจะต้องกำจัดนางปีตาไปสักก่อนให้เร็วที่สุดเลยด้วยล่ะเร็วเข้านะ ทำให้เร็วที่สุด ถ้างานเสร็จแล้วก็โทรหาฉันเลย ไปได้แล้ว
โอเคครับ ห้องอยู่ไหน โอเคได้ ซาร่า นี่มันคือยาสลบสองโดสสำหรับแกโดยเฉพาะ ถ้าฉันเลือกได้ ฉันฆ่าแกไปแล้วตอนนี้แต่ว่าฉันไม่มีเวลา
เรียบร้อยแล้วค่ะ ดื่มน้ำผลไม้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่ารีบลุกนะคะ ค่อยๆลุกค่ะ
ขอบคุณนะคะ
หวัดดี
หวัดดี
เอ่อดื่มน้ำผลไม้หน่อยไหม เหมือนคุณไม่ค่อยมีแรงนะ
ขอบคุณนะ
เออเอามานี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย นั่นจะไปไหนน่ะ คุณไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะเดินได้พักผ่อนก่อนนะคุณบริจาคเลือดไปนะ
ฉันจะพักก่อนก็แล้วกัน
โอเคนอนนะครับ นอนเลยครับ
ฉันรู้สึกมึน
คุณมึนเพราะว่าอ่อนแรงไงนอนก่อนเถอะนะ
เออ
พักผ่อนนะครับ <laughs>
ว่าไง
ผมจัดการทั้งสองคนเรียบร้อยแล้วครับ
ดีมาก ฉันจะจัดการปีตาเองนะ
อืม
เธอสารแหน่จะไปยกเลิกงานแต่งงานของฉันงั้นสินะ
มันไม่ใช่แค่นั้น ฉันจะปกป้องครอบครัวลูตรา จากความชั่วของเธอ ถ้าเธอได้เป็นสะใภ้ของบ้านลูตราแล้วล่ะก็ เธอจะต้องทำลายความสุขของครอบครัวนี้อย่างแน่นอน ฉันจะไม่ยอมให้เธอทำแบบนั้นแน่เชอรีน คอยดูสิ
แต่ฉันแต่งงานแล้ว ฉันคือเชอรีน ฉันจะทำทุกอย่าง ตามที่ใจฉันต้องการ เพราะถ้ายังไม่ได้ทำแบบนั้นล่ะก็ ฉันก็จะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น ตอนนี้ปิตาอโรรา ฉันจะฆ่าเธอให้ตายไปซะ ตายมันซะวันนี้เลยก็ดี วันนี้เธอจะต้องตาย
เชอรีน เธอมันบ้าไปแล้ว เธอจะไปฆ่า ปีตาอย่างนั้นเหรอ เชอรีน ผมไม่อยากแต่งงานกับคุณเลย แต่วันนี้ผมจะไม่ได้แต่งกับคนที่ผมรัก และผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมยังรักคนคนนั้นอยู่มาก
เธอทีนะริชับ ฉันไม่อยากให้ผู้หญิงคนอื่นมาแย่งเธอไป นางปิตาจะต้องตาย ชีวิตรักของเราเนี่ย จะเริ่มจากการตายของนางปีตาเป็นอันดับแรก และชีวิตฉันจะได้มีความสุขคนเดียว แบบนั้นต้องดีแน่ๆ และเธอจะต้องเศร้า เธอจะต้องเศร้าแน่นอนริชับ เธอต้องเศร้าพร้อมพวกลูตราทุกคน แล้วฉันคนนี้แหละ ที่จะสะใจที่สุดเลย ว่าไง
คุณนายครับเอ่อได้เอาขวดนั่นมาหรือยัง
ได้แล้ว ได้มาแล้วล่ะ แต่ว่าฉันอยากจะฆ่านางปิตาด้วยมือของฉันเอง แล้วถ้ามันรอดมาได้ล่ะก็ ฉันจะใช้ขวดนี้ฟาดมันซะ
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โทรตั้งหลายรอบไม่ติดคุยกับใครอยู่เนี่ย
คุณนายครับจะให้ผมรอก่อนไหม
ไปเลยนะ ฉันไม่ต้องการเธอแล้ว ฉันจะเป็นคนล้างแค้นเอง ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง
โอเคครับบาย เฮ้ยโทรศัพท์แบตหมด ก่อนนะงานเราจบแล้วนี่นะไม่มีใครโทรมาแล้วล่ะ
ฉันโทรหาเธอตั้งนานแล้วคุยกับใครอยู่
สามีฉัน
อะไรนะ
มีอะไร หึงงั้นเหรอ อย่าห่วงไปเลยที่รัก ริชับไม่มีทางได้รักกับฉันอย่างแน่นอนเลยล่ะไม่ต้องห่วง
นี่ฟังนะอย่าพูดกับฉันอย่างนั้นอีก
เธอควรเลิกสงสัยในตัวฉันได้แล้วนะฉันคุยกับราช ฉันบอกให้ราชเนี่ยกลับบ้านมา เพราะว่าที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของฉันเอง ฉันคนนี้จะเป็นคนจัดการเอง
หน้าที่อะไรเธอจะทำอะไร ไหนบอกมาสิ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะทำอะไรฮะจะมาถามซ้ำๆอะไรอีก
อย่านะที่รักฉันไม่อยากจะให้เธอทำอะไรอย่างนั้นเออคือฉันหมายถึงที่รักเธอแต่งงานแล้วเธอเป็นสะใภ้บ้านลูตราแล้วก็ต้องทำตัวเหมือนคนที่มีสามีแล้วมีวัฒนธรรมหน่อย
ไร้สาระนี่เป็นบ้าอะไรฮะเครียดงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วนะว่าฉันอะจะทำอะไรกันแน่ฉันบอกเธอไปแล้ว ถ้ากลัวงั้นเหรอถ้ากลัวใช่ไหมกลัวว่าอนาคตจะไม่มีปีตาใช่ไหม ว่าถ้าฉันฆ่าปีตาแล้วก็ เธอคงจะใจสลายแล้วก็ฝันสลายไปในที่สุดแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ เอามามามาไม่ไม่คือฝันฉันสลายแต่ว่ามันไม่ใช่ กับปีตาหรอกนะไม่ใช่เลยอ่ะฉันอยากใช้ชีวิตกับที่รัก กับเธอนะจ้า กับที่รักคนเดียว
เธอ เธอจะบอกให้ฉันไม่ฆ่าปีตางั้นเหรอฮะนี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
ใช่ที่รักฟังฉันก่อนฉันน่ะยังไม่แต่งงานแต่เธอแต่งกับไอ้ริชับแล้วแต่ฉันยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้แต่งกับปีตาเลย
หุบปากไปเลยนะ ทำไมกันเนี่ยจะมาสั่งสอนเหรอว่าให้ฉันทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แล้วก็นะ ปิตารู้เรื่องฉันมากเกินไปแล้ว ฉันไม่ยอมไปนางปิตาไปอย่างแน่นอนเลยล่ะอย่ามาสั่งฉันว่าให้ฉันทำโน่นทำนี่แบบนั้นแบบนี้ ฉันไม่ชอบถ้าพิศวาสนางปิตานักนะ ชอบนักใช่ไหม งั้นก็ไปรับศพมันก็แล้วกันฉันจะฆ่ามันให้เละเอง ฉันจะฆ่าฆ่านางปิตาด้วยมือฉันเอง ฉันไม่เชื่อใจเธอแล้ว
นี่เชอรีนฟังก่อนสิ ฉันพูดก็เพราะว่าคือเออ
ไม่ต้องมาพูดมาก ถ้าเธอโทรมาอีกแล้วก็ ฉันจะลืมปิตาแล้วไปฆ่าเธอเอง แล้วฉันจะเปิดโปงเธอด้วยแหละ หลังจากนั้นเธอจะไม่ได้ทั้งแก้แค้นหรือว่าฆ่าปิตา แล้วก็จะไม่ได้ฉันด้วย จำคำของฉันให้ดี แต่ฟังนะที่รัก ฉันรักเธอนะ
ฉันรักเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย